เกษตรจงส่งความรู้
พันธุ์ข้าวแต่ละพันธุ์มีลักษณะที่แตกต่างกันไป ครับตามสายพันธุ์ ของพ่อและสายพันธุ์ของแม่ที่มาผสมกัน มีทั้งลักษณะเด่น ลักษณะด้อย ข้อควรระวัง ครับที่เราจะต้องรู้เพื่อ ประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้พันธุ์ข้าวให้เหมาะสมกับฤดูการผลิต หรือเหมาะสมกับ ช่วง เดือนที่เราจะทำนา ว่าเราทำเดือน เดือนไหน จะไปเก็บเกี่ยวเอาช่วงไหน มีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมอะไรบ้าง จำเป็นต้องรู้นะครับลักษณะเด่นของพันธุ์ข้าว แต่ละพันธุ์ที่เราจะเลือกใช้นะ สวัสดีครับท่านสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่าน ครับวันนี้เกษตรจงส่งความรู้ ก็จะ มาแนะนำให้รู้จักกับพันธุ์ข้าวกขนะครับที่ขึ้นต้นด้วยรหัสเลขห้าก็มีกข ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้า แต่ละพันธุ์นะครับมีความแตกต่าง กันอย่างไรมีความสามารถพิเศษหรือมีลักษณะประจำพันธุ์ อย่างไรบ้างนะครับเราไปรู้จักกันทีละพันธุ์เลยนะครับ พันธุ์ที่หนึ่ง พันธุ์กขห้าสิบเอ็ด เป็นพันธุ์ข้าวเจ้าที่มีกลิ่นหอม เป็นพันธุ์ที่ไวต่อช่วงแสง ก็คือมีความเหมาะสมกับฤดูนาปี อายุการเก็บเกี่ยว อายุการเก็บเกี่ยวของข้าวพันธุ์กขห้าสิบเอ็ด ก็จะมีอายุการเก็บเกี่ยวปานกลางนะครับไม่หนักไม่เบา เพราะข้าวจะออกดอกในช่วง ประมาณวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบสี่ ของเดือนตุลาคม นะครับผลผลิตเฉลี่ยของกขห้าสิบเอ็ดก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบหกถึงเจ็ดร้อยสามสิบหกกิโลกรัมต่อไร่ ขึ้นอยู่กับลักษณะของการทำนานะครับ จะหว่านหรือจะดำนะครับก็มีอายุที่แตกต่างกันไป แล้วก็ได้ผลผลิต ที่แตกต่างกันไปด้วย นะครับ ความสูงของลำต้นลำต้นก็จะสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตร ลักษณะเด่นของพันธุ์กขห้าสิบเอ็ด ทนต่อสภาวะน้ำท่วมฉับพลันนะครับในระยะการเจริญเติบโตของลำต้น ซึ่งสามารถอยู่รอดได้นะครับภายใต้สภาพการจมน้ำได้นานราว สิบสอง วัน ครับ และหลังจากน้ำลด พันธุ์กขห้าสิบเอ็ดก็จะสามารถฟื้นตัวได้เร็ว ครับเป็นปกติและให้ผลผลิตได้อย่างปกตินะครับไม่มีผลกระทบ กับ การให้ผลผลิต ที่เด่นกว่าข้าวพันธุ์ขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าถ้า เราทำ นาโดยใช้พันธุ์ข้าว ขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับในช่วงฤดูนาปี มีฝนตกน้ำท่วม ฉับพลันนะครับ ถ้าข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าจมน้ำ นานถึงสิบสองวันเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาส รอดน้อยนะพื้นที่แนะนำ ครับก็พันธุ์ข้าวกขห้าสิบเอ็ดเป็นพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับพื้นที่ที่อาศัยน้ำฝนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ มีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน ส่วนมากก็อยู่ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ภาคเหนือตอนบน ครับพันธุ์ที่สองคือพันธุ์กขห้าสิบสาม พันธุ์กขห้าสิบสามเป็นพันธุ์ข้าวเจ้า ที่ไม่ไวต่อช่วงแสง ก็สามารถทำได้ทั้งฤดูนาปีกับฤดูนาปรังอายุการเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสามวัน เป็นพันธุ์ข้าวที่มีอายุมากหน่อยนะครับหรือเรียกว่าเป็นพันธุ์ข้าวหนักนั่นเอง ครับ ความสูงของลำต้นลำต้นก็จะสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตร ผลผลิตเฉลี่ย ผลผลิตเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณเริ่มต้นที่เจ็ดร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่จนถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้ากิโลกรัมต่อไร่ ในพื้นที่ที่มีศักยภาพ ส่งเสริมให้การออกดอกออกรวงดีนะครับก็จะสามารถให้ผลผลิตสูงได้ เป็นตันเปรียบเทียบกับ พันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งนะครับพันธุ์กขห้าสิบสามเนี่ยนะครับก็จะให้ผลผลิตที่สูงกว่าพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งแล้วก็พันธุ์พิษณุโลกสองแต่มีลักษณะใกล้เคียงกับพันธุ์กขยี่สิบเอ็ด ลักษณะเด่น ต้านทานต่อแมลงบัวค่อนข้างสูง โดยเฉพาะในเขตภาคเหนือตอนบนที่มีประวัติการระบาดของแมลงบัว พื้นที่แนะนำนะครับพันธุ์พันธุ์กขห้าสิบสามนะครับก็จะเหมาะกับพื้นที่ในนาชลประทานของภาคเหนือ พันธุ์ที่สามนะครับเป็นพันธุ์กข ห้าสิบห้า พันธุ์กขห้าสิบห้านะฮะเป็นพันธุ์ข้าวเจ้าที่ไม่ไวต่อช่วงแสง อายุการเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด วัน ผลผลิตเฉลี่ยผลผลิตเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ดถึงแปดร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่นของพันธุ์กขห้าสิบสามครับก็จะค่อนข้างต้านทานต่อโรคไหม้ และโรคขอบใบแห้ง และมีการตอบสนองต่อปุ๋ย เอ็น หรือปุ๋ยไนโตรเจนนะครับได้ดี ตั้งแต่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ กิโลกรัม เอ็น ต่อไร่ ข้อควรระวัง ก็จะมีความอ่อนแอต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล พื้นที่แนะนำนะครับพันธุ์ข้าวกขห้าสิบสามนะครับก็เป็นพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับพื้นที่เขตชลประทานในภาคใต้ โดยเฉพาะเขตลุ่มแม่น้ำปากพนัง และลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา โดยเฉพาะจังหวัด นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา พันธุ์ที่สี่นะครับพันธุ์กขห้าสิบเจ็ด หรือปทุมธานีสองร้อยมีสองชื่อนะครับ เพราะบางพื้นที่เนี่ยอาจจะรู้จักในนามของปทุมธานีสองร้อยกขห้าสิบเจ็ดเป็นพันธุ์ข้าวเจ้าไม่ไวต่อช่วงแสง อายุการเก็บเกี่ยว ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบวัน ครับหรือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ขึ้นอยู่กับลักษณะ การทำนาของเรานะครับ จะเป็นนาหว่านหรือนาปักดำ อายุการเก็บเกี่ยวก็จะแตกต่างกันออกไป ความสูงของลำต้น ครับพันธุ์กขห้าสิบเจ็ดก็จะมีลำต้นสูงประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ผลผลิตเฉลี่ย ผลผลิตเฉลี่ยของกขห้าสิบเจ็ด ก็จะอยู่ที่ประ ประมาณ เจ็ดร้อยสิบสี่ กิโลกรัมถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัมต่อไร่ ในพื้นที่ที่มีศักยภาพ เหมาะสม นะครับส่งเสริมในการออกดอกออกรวง นะครับให้ได้ผลผลิตสูงถึง หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่น ลักษณะเด่นของพันธุ์กขห้าสิบเจ็ดก็คือ ให้ผลผลิตสูง ทนหนาวได้ดี ที่อุณหภูมิ สิบสี่ องศาเซลเซียส นะครับ ยังสามารถให้ผลผลิตเป็นปกติ ต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลสูง พื้นที่แนะนำ พันธุ์ข้าวกขห้าสิบเจ็ดนะครับ ก็เป็นพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับพื้นที่ ในเขตชลประทาน ในภาคเหนือตอนล่าง ตลอดจนถึงภาคกลางนะครับ พันธุ์ที่ห้านะครับ เป็นพันธุ์กขห้าสิบเก้า พันธุ์กขห้าสิบเก้านะ เป็นพันธุ์ข้าวเจ้า ที่ไวต่อช่วงแสงอย่างอ่อน คือช่วงแสงนะฮะ ก็อาจจะมี อิทธิพล บ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อายุการเก็บเกี่ยว พันธุ์ข้าวกขห้าสิบเก้านะครับ ก็เป็น พันธุ์ข้าวเบาครับ อายุการเก็บเกี่ยว ก็จะอยู่ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายน นะครับ ความสูงของลำต้น ลำต้นก็จะสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร ผลผลิตเฉลี่ย ประมาณ หกร้อยยี่สิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่น ต้านทานต่อโรคไหม้ โดยเฉพาะในจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดราชบุรี ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ผลผลิตสูงนะครับ ซึ่งเป็นข้าวนาปี ข้อควรระวัง ไม่ต้านทานต่อโรคขอบใบแห้ง แมลงบัว เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล พื้นที่ที่แนะนำ เป็นพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับพื้นที่ที่อาศัยน้ำฝน อย่างเช่นภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นยังไงบ้างครับ พันธุ์ข้าวกขที่ขึ้นต้นด้วยรหัสเลขห้า ครับ ซึ่งก็ซึ่งจะมีกขห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด และห้าเก้า แต่ละพันธุ์ นะครับ ก็จะมีความโดดเด่น ที่แตกต่างกันไป แม้กระทั่งจุดอ่อนข้อควรระวัง นะครับว่าพันธุ์ไหนนะครับต้านทานโรคไหนอ่อนแอต่อโรคไหน มีความทนทานต่อสภาพภูมิอากาศ ดีหรือไม่ดีนะครับแต่ละสายพันธุ์นั้นมีความแตกต่างกันไป คลิปนี้นะครับก็คงจะ มีเกร็ด ความรู้นิดๆหน่อยๆตรงนี้นะครับมาบอกเล่าเก้าสิบกันนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับว่าการเลือกใช้พันธุ์ข้าวให้เหมาะสมกับ ฤดูกาลหรือสภาพพื้นที่นั้นนะครับเป็นประโยชน์อย่างมากอย่างน้อยๆนะครับก็ช่วยให้เรา ประหยัดต้นทุนประหยัดเวลา พร้อมทั้งสามารถใช้ประกอบในการวางแผนการป้องกันกำจัด ศัตรูข้าวที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า ครับตั้งแต่เราหว่านจนถึงเราเก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับมันก็มีปัญหาอะไรอีกมากมายนะครับ ข้อมูลตรงนี้ผมคิดว่าก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมและ ท่านสมาชิก นะครับ บ้างพอสมควรก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด เป็นกำลังใจนะครับกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะครับหรือบอกกล่าว เพื่อนฝูงเพื่อนพ้องนะครับที่ทำนา เข้ามา ดูหรือศึกษาหาความรู้ เรื่องข้าว กับช่องเกษตรจงส่งความรู้ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ